เขาต้องเก็บบรรยากาศหน้าเวทีนะครับผม
การออดิชั่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษผู้ใดสิไปนำกันไปนะบ่
ฮะ
มือ
ไม่ได้
พ้อกันออดิชั่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษหวังว่าพ่อโจคงสิได้พ้อดาวดวงใหม่กันแล้วกันเนาะ
เยแลมตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จาพอดี พอทุ่มก็มาแรงอกเกียงกายอันรักเดียวเรียงรายไม้ไปดูของกิน พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยแลมโซพีก็ออกมาตีเต้นลำ ชีวิตเยแลมนันนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำ แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุ่มหนึ่งก็ทำงานเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มายักย้ายใส่เอวก็ดีซ้ายทีขวาทีเอวไหลถูกกระตา โอ้ ฮะโอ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  ละนา เฮ้เฮ้ลุกขึ้นน้ำกันเด้อ โอ้ยหาเทือข่อยก็ไม่เป็นตาญาติ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า หมดเรี่ยวแรงเมาดัง มีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ พอทุ่ม พอลมหนาวก็พัดไม่ ดังแล้วดังแล้ว ดังแล้ว บัดนี้แค่แลมแค่เรา ผมยาวสีขาวเขาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้านั้น ให้ลูกคอยนางพัดวีเอาใจ เพชรมากับพี่ไปส่งในการโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแรกแรงก็แก้วแววจากใจพาเธอโยไปพัทยาบ้านโพ
กูว่าเมียแต่สู โอ้ย เมียแล้วตลาดนัดกะฮอน สวัสดีค่ะ พวกเราสี่สาววง Power Puff Girl and Party Music Social Media and Life and Sound and Passport and Super Peter Mexico
โอ้ย
อีห่ามึง ตั้งชื่อบอกยังมาตั้งเง่าปะนั่นตั้งสันๆนะคนจื้อไหนแม่เป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอาสันบอ
เออ
ไว้จังไหนล่ะ ฮะ ฮะ
เอาจังสี่
เอาสันๆเป็นอันนี้เอาสีสันฉันมานั่นวงนี้เอาไว้วงง่ายๆง่ายๆฟังแต่เสียงแล้วเอาเสียงไหลเรคคอร์ดดีป่ะ
โอ้ย เสียงไหลเลยขอดประสัน
เป็นหยัง
โอ้ย อย่าเบ้า
เป็นหยังอ่ะ
คอยสิไหลผู้เดียว
โอ้ โอ้ย บักอยู่ในห้องกันให้เสียงไหลบนสุขนาดสาว ไป บอกเพิ่นบอกพี่บอกน้อง ให้เอิญคนมาเขาสิทำการแสดงแล้วเร็วๆ
สวัสดีจ้า เสียงไหลบันเทิงศิลป์สวัสดีค่ะพี่น้อง มานี่สิมาทำการแสดงณตลาดนัดแถวนี้เนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
ที่ย่างไปย่างมาอย่าลืมนะจ้าผู้ใดอยากฟังเพลงสามารถ ขอมาได้จ้า
แมนค่ะ
เพลงใดลองได้ก็ลอง เพลงใดลองบ่ได้ก็บ่ลองค่ะ
รอเพลงละร้อยค่ะเพลง
มาหนวกหูอยากไรโอ้ยเห็นบ่อยซุ่มนี่แม่
ผู้ใดล่ะสู
ฟาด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  โอ้ย สิมาร้องเพลงอย่างอยู่นี่ฮะ หนวกหูอยากไรพูดไปแล้วทั้งทงทั้งตาหนวกหูให้ฟังบุญ
แมนจ้าป้า
ร้องก็มาร้อง
แมนแมนแมนเด็กน้อยซุ่มนี่ละมาตลาดข่อยว่าอยากมาย้อนเด็กน้อยซุ่มนี่ละหนวกหู
เออ
หนวกหูจ้าป้า
หุบปาก
ร้องก็มาร้องฟังหน้าแล้วขายของก็ไม่ได้
โตกระดำหนากระดำยังมาใจดำอีกอยู่ปาดที่ท้อใหญ่คนศูนย์เด้อ ฮะ อีห่า ตู้คอยแท้ที่สิให้เด็กหน่อยทำมาหากินเมาไปเปลี่ยนมาซอยอีหลาเนี่ยมาซอยบักหลาหน่อยเนี่ยซอยกันทำมาหากินให้ทุนการศึกษาเด็กหน่อยอันนี้มันหยาจบแก่ๆอยู่สะบอละสะบอละโพดโพดสะดอก
แม่นอยู่แทนที่สิสนับสนุนเฮาคนมาย่างตลาดก็สิได้ฟังเพลงเพลินๆอุ้ย
โดย
สมัยบ่ได้หนังสือคัก
โดย
เงินหลายบ่ลาทุน
เออ
เออเขาสิย่างตลาดแบบ enjoy จังสิแม่ค่ะ
คุณป้า
สิมาเอ็นจอยเอ็นดากอีหยังคะหนู นักร้องว่าน่ะเสียงไหลปานน้ำปานทา
เอา
เฮ้ย
ว่าไปตัวติดตัวแดน
แล้วเบิ่งแน่ล่ะ ลำโพงกระแตก
ว้าย กูคืออยากส่อมมือบ้านนี้หามึง
เสียงไม่กระบ่ดัง
เออโลโล
เปิดจะเบิ่งเบิ่งอยู่เฮ้ยมือนี่ล่ะลงทุนลงฮอดมาเนี่ยสิแจ้งร้อนนิดหน่อยทุ่มนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ย
ไปไปนี่
ป้าจ๋าอีหลาขอโทษจ้าหลาเป็นคนพาหมูมาเปิดตลาดเองจ้า
จ้ะ
มาต้องมาลองอีก
ขอโทษเลย
เออมาไป ไป
ป้าเข้าสั่ง
ไปไป
สั่งมาสู่
ไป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 
มาแล้วเนี่ย โอ้ยเจจืดเจดำกับข้าวอีกอยู่ยากยากยากสนะ
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเริ่มไม่ได้
เป็นยังอีก
I am independent ส่งพลัง Ferrari ที่ไม่เคยคิด
แก้วแม่ โอ้ย โอ้ย สวยกับว่าสวย
เอา
หนักว่าแม่งเมาอีปอบมึงนี่ เออ
หนาปันว่าแม่งเมา
จะเป็นว่าถือขาดกูให้
แต่งตัวว่าสันกูว่ามันซุ่มมาแต่สร้อยสุขุมวิท11มันใส่มาหาแม่กับผมสีนั่นสีนี่สีฟ้าสีน้ำเงิน
เออ
ส่งของขวัญงัวหน่อยออกใหม่กระเป๋าว่าสันสีชมพูมันพายมาหาพอมันบอก
เอา
เอา มึงด่ามันบ่
กูด่ามึงนะ แต่งตัวว่าแม่
เอา มาหน้าต้นน้ำมาซื้อของกินบ่จ้า
แมน
สิไปเบาดีนะมันอีหยัง ศัตรูเฮาเนี่ยนั่นศัตรูเฮาเนี่ยนั่น เฮ้ยบ่ผ่านให้ ส้มบะมี่หยังนี่ ส้มมาหยังนี่ส้มมาหยัง
ก็มาซื้อของกินแล้วเนาะ มาตลาดเนี่ยไม่เห็นอย่างสั่นสิมาหาหมอติ
โอ้ เอาอีปอบนี่แหม่ซื้อของกินได้หยังแน่
ก็ได้เยอะแล้วเนาะ เพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ยก็ฐานะก็ค่อนข้างจะดี และที่สำคัญพวกเขาบ่ต้องมาร้องเพลงเปิดหมวกแบบนี้ ตลก
แบบนี้กับแบบไหนคะ
ก็แบบนี้อันนี้แบบนี้อันนี้
เอาอีห่านี่ว่าพวกเขาทองเขาร้อยแต่สู โอ้ มึงอยากกูเจอเด้อ
เออแบบนี้นะมันแบบไหน
ก็แบบนี้ไง แบบนี้ไง
มึงอยากกูเจอนะ
เป็นหยัง
เจอที่ไหนกูตบที่นั่นนะคะ
โอ้
ปาดโทษ
ยอย่าเถียงกัน
ไม่หยัง
โอ้ยแม่นหยังล่ะ
เธอเถียงกันเนี่ย
ว่าเถียงจังไหนมึงมันมาเฮาที่หลัง
พวกเฮาเนี่ยก็บ่ได้อยากมีเรื่องดอก
ใครที่อยากมีพ่ออยู่ใส่กูหันอยู่หันเด้อมึงอะ
แต่ว่า ขอเตือนไว้เด้อ
เออ
ลำโพงข้างขวาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือที่พวกเฮาสิไปออดิชั่นนี่ ขันย่างกายนี่เจอแน่
ว้า เสียใจด้วยค่ะเสียใจด้วยค่ะมึงมาหูจักกูแล้วกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ จังหวะ ไม่ได้พ่อดอก เพราะว่าฉันจะไปเทสเป็นนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
หน้าแบบนี้จะไปเป็นนางเอกพะนะโอ้ยบอสโจสิมาสงสัยยัง
โอ
จัง้ใดจังใดบอสโจนะต้องรับฉันสองคนนี้เป็นนางเอกวงสาวหน่อยแน่นอน
ย
<laughs> แม่นบอมาลีนา โอ้ย
โอ้ยกะลองเบิ่งค่อยยืนทางเบิ่ง
สวีรัตสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมาหอดจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับตอนนี้อยู่ตลาดนัดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับนี่ โอ้ โอ้มาพอนักเรียนครับพี่น้องครับ